ตอนที่ห้า ขั้นแรกให้บดหญ้าใบเขียวให้ละเอียด จากนั้นตัดใบหญ้าที่หักออกทั้งหมด แล้วคั้นน้ำออกมา โรเจอร์มองดูบันทึกแร่แปรธาตุที่ถูกเปิดเผยในระหว่างปฏิบัติการ เขาคิดว่ามันจะง่ายมากแต่ในทางปฏิบัติเขาพบว่ามันยากมาก ถ้อยคำของหุ้นที่บันทึกไว้ข้างต้นนั้นคลุมเครือ และไม่มีหน่วยชั่งน้ำหนักที่ชัดเจนในมือของเขา ดังนั้นฉันจึงเดาเกี่ยวกับกราฟิกในหนังสือได้เท่านั้น ถ้าฉันทำแบบนี้ฉันจะไม่กินตัวเองตายหรอกใช่ไหม เมื่อเห็นยาที่เป็นของเหลวกำลังเดือดอยู่ในหม้อ โรเจอร์ก็พูดกับตัวเอง ขั้นตอนแรกขององค์การเล่นแร่แปรธาตุคือการสกัด และต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อกินสมุนไพรที่เก็บรวบรวมไว้ทั้งหมด จนได้ยาเหลวพื้นฐานมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในขณะที่กำลังสกัดเขาก็ใส่สมุนไพรส่วนอื่นลงในหม้อแล้วต้ม จากนั้นก็ต้มอย่างช้าๆด้วยไฟอ่อนจนในที่สุดก็ได้เมือกสีดำมาครึ่งหม้อ เป็นยาเสริมกำลังกายสมุนไพรสามชนิดที่ใช้คั้นน้ำสมุนไพรมีปฏิกิริยาผิดปกติเมื่อต้มแล้วจึงนำหญ้าใบเขียว เกสรดอกผักบุ้งและรากไม้ที่ตายแล้วมาเรียงต่อกัน สิ่งสุดท้ายที่ฉันได้มาคือยาขี้ผึ้งชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นแปลกๆเหมือนยาทา หากนำสิ่งนี้ไปใช้บนร่างกายระหว่างออกกำลังกาย จะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อและปรับปรุงร่างกายได้อย่างรวดเร็ว อาหารนี่กินได้จริงๆเหรอ เขาลังเลอยู่ครู่หนึ่งเมื่อมองไปที่ของเหลวสีเขียวอ่อนในชาม แต่โรเจอร์กลับดื่มมันหมดในช็อตเดียว มีรสขมนิดหน่อยมีกลิ่นคาวนิดหน่อยและมีกลิ่นดินที่แรงมาก ดูเหมือนจะไม่มีอะไรอื่นอีกแล้ว โรเจอร์กำลังคิดอยู่จู่ๆก็มีลมหายใจร้อนเผาขึ้นมาจากท้องของเขา และหลอดอาหารทั้งหมดก็ร้อนเผาและรู้สึกเหมือนมีเปลวไฟพุ่งออกมาจากลำคอของเขา โรเจอร์ไม่สามารถช่วยเปิดปากของเขาได้ แต่เขาไม่สามารถส่งเสียงแปลกๆออกมาได้และแล้วลมหายใจอันร้อนระอุก็ยังคงลอยขึ้นสูง ทะลุผ่านศีรษะของเขา ดื่ม สมองทั้งหมดดูเหมือนจะเปิดกว้างขึ้น เขารู้สึกว่าจิตวิญญาณของเขามีสมาธิมากขึ้น และการรับรู้ของเขาเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้มันก็เหมือนกับการแทนที่มอเตอร์ไซค์ด้วยเครื่องยนต์เครื่องบิน รู้สึกดีจัง เมื่อเขาเปิดใช้เทคนิคการเสริมความแข็งแกร่งทางกายภาพของนิกาศการเคลื่อนไหวและวิธีการหายใจที่ซับซ้อนและแม่นยำแต่เดิมซึ่งไม่สอดคล้องกับนิสัยการหายใจของมนุษย์ก็ผุดขึ้นมาในใจทันที ความรู้ได้รับการคัดแยกและดูดซับแล้ว เพียงชั่วพริบตาโรเจอร์ก็รู้สึกว่าตนเองเชี่ยวชาญหลักการเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางร่างกายอย่างสมบูรณ์แล้ว เขาแทบจะรอไม่ไหวที่จะทดลองตอนนี้แล้ว โรเจอร์ถอดเสื้อผ้าออกอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยืนเปลือยกายอยู่บริเวณโล่งหน้าเตียงไม้ จากนั้นจึงทาเมือกที่ยังอุ่นอยู่บนร่างกายของเขาให้ทั่ว เขาจุ่มผ้าขี้ริ้วลงบนบริเวณที่หลังของเขาอยู่พ้นเอื้อม ขี้ผึ้งถูมัน นึกถึงการเคลื่อนไหวทั้งหมดของเทคนิคการเสริมสร้างร่างกายไว้ในใจ จากนั้นร่างกายของเขาก็เริ่มบิดตัวอย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไปทุกนาที หนึ่งชั่วโมงต่อมาโรเจอร์ซึ่งอยู่ในอาการตื่นเต้น กลับมีอาการชะงักกระทันหันกล้ามเนื้อฉีกขาดข้อต่อเสียดสีกันและอาการเหนื่อยล้าจากกระแสน้ำก็พลุ่งพล่านขึ้นมาอย่างกระทันหัน เขารู้สึกราวกับว่าหัวของเขาถูกขุดออกมาจากอากาศบางๆและเมื่ออาเจียนออกมาอย่างหนัก ร่วมกับกลิ่นขี้ผึ้งที่ติดตัวหลังจากที่แห้งแล้ว เขาก็เกือบจะอาเจียนออกมา ท้องของเขาว่างเปล่าแต่ก่อนที่เขาจะทำอะไรได้โรเจอร์ก็ล้มลงกับพื้นเหมือนโคลน เปลือกตาของเขาหนักมากเขารู้สึกว่าตัวเองอาจจะเป็นลมได้ทุกเมื่อ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าปลอดสารพิษใช่ไหม โรเจอร์ตกใจมากเขาแทบจะจินตนาการถึงยาเล่นแร่แปรธาตุจริงๆไม่ได้เลยแล้วว่าจะมีประสิทธิภาพและผลข้างเคียงมากน้อยแค่ไหนกันเชียว เขากัดปากตัวเองอย่างกระทันหันและด้วยความรู้สึกสงบนิ่งเล็กน้อยที่เกิดจากความเจ็บปวด เขาพลิกตัวและล้มลงบนเตียงไม้ด้านหลังเขาด้วยความมุ่งมั่นอย่างที่สุด หลังจากทำสิ่งนี้แล้วโรเจอร์รู้สึกเหมือนร่างกายของเขาจะแอตกออกจากกัน ฉันควรฝึกตัวเองให้ตายไปใช่ไหม ความคิดสุดท้ายแอวบผ่านเข้ามาในใจของเขา และในช่วงเวลาถัดมาความมืดก็เข้ามาโจมตีเขาเขาก็สูญเสียสติไปโดยสิ้นเชิง เวลานี้ดวงอาทิตย์ตกเล็กน้อยและทั้งเกาะเงียบสงบไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ อย่างสลัวสลัว เมื่อโรเจอร์ลืมตาอีกครั้งเขาก็เห็นแสงจันทร์ส่องเข้ามาจากหน้าต่าง ฉันนอนนานแค่ไหนแล้ว โรเจอร์พึมพำจากนั้นพยุงเตียงขึ้นและวางแผนที่จะนั่ง แต่ด้วยแรงของเขาเขาสังเกตเห็นความแตกต่างได้ทันที พลังของฉันเหรอ สีหน้าของโรเจอร์เปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาจึงลุกขึ้นอย่างกระทันหันแต่เพราะออกแรงมากเกินไปคนทั้งคนจึงเซไปข้างหน้ากำหมัดเล็กน้อยและแขนของเขาก็แสดงความแข็งแกร่งเหนือกว่าครั้งก่อนมาก โรเจอร์ประเมินอย่างลับๆว่าร่างกายปัจจุบันของเขาใกล้เคียงกับมาตรฐานของผู้ใหญ่ทั่วไปมาก ผมออกกำลังกายแค่ครั้งเดียวก็ดีขึ้นมากแล้ว ถ้าผมออกกำลังกายสิบครั้งแปดครั้งผมจะกลายเป็นซูเปอร์แมนได้ไหม แต่ไม่นานเขาก็ขจัดความคิดนี้ออกไปจากใจของเขา เนื่องจากเป็นเทคนิคการเสริมความแข็งแกร่งทางกายภาพขั้นพื้นฐาน จึงต้องมีขีดจำกัดบนแต่หากคุณฝึกฝนตามปกติผลของสิ่งนี้ก็ไม่น่าจะรุนแรงขนาดนี้ ดูเหมือนจะมุ่งเน้นไปที่ผลของยา โรเจอร์ปรับตัวให้เข้ากับความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นของร่างกายได้ จึงเพิ่งสังเกตเห็นว่าขี้ผึ้งเกาะติดร่างกายของเขาในเวลานี้เท่านั้น หลังจากขี้ผึ้งแห้งแล้วการเกาะติดบนร่างกายของเขาจะรู้สึกไม่สบายตัวมาก และเครื่องนอนก็เปื้อนคราบเปื้อนมากเช่นกัน ฉันได้นอนหลับอย่างสดชื่นไม่เพียงเท่านั้น อาการคลื่นไส้อาเจียนที่รู้สึกเหมือนสมองถูกควักออกมาก็หายไป และแม้แต่ความเหนื่อยล้าในร่างกายก็หายไปด้วย นี่เป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ความมหัศจรรย์ของเตียงไม้ทำให้โรเจอร์รู้สึกชื่นชมเป็นอย่างมาก เขาฉีกผ้าปูที่นอนสกปรกออกแล้วเดินออกไปโดยห่มผ้าปูที่นอนไว้โดยไม่สวมเสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียว เกาะแห่งนี้ในเวลากลางคืนไม่ร้อนและมีลมพัดแรงเหมือนตอนกลางวัน โรเจอร์รู้สึกว่ามีลมพัดจึงห่มผ้าปูเตียงให้แน่นและเดินไปที่ชายหาดที่อยู่ไกลออกไป เมื่อพระจันทร์เต็มดวงแสงจันทร์ส่องสว่างบนเกาะ และหลังจากที่พละกำลังของเขาเพิ่มขึ้น โรเจอร์ก็รู้สึกด้วยซ้ำว่าเขาเดินเร็วขึ้นมาก เขาไม่ใช้เวลานานในการมาถึงชายหาด มีพื้นที่ลุ่มต่ำเมื่อน้ำทะเลลดลงก็จะเกิดพื้นที่คล้ายทะเลสาบขึ้นในบริเวณเดียวกัน ก่อนที่บาดแผลบนหน้าผากของเขาจะหายดี เขาก็เอนตัวพิงขอบและลื่นลงไปในทะเล น้ำเย็นชะล้างสิ่งสกปรกบนร่างกายของเขาออกไปและชะล้างร่างกายของเขา เขาไม่อยากลุกขึ้นด้วยซ้ำร่างกายส่วนบนของเขาเอนตัวลงบนหิน แช่ตัวในอ่างอาบน้ำทะเลเย็นๆ หากมีแม่มดสาวอีกสักสามหรือสองคนอยู่ข้างๆคุณจูจูนี่แหละชีวิตของนักล่าแม่มด โรเจอร์อดถอนหายใจไม่ได้ แต่ขณะที่เขากำลังจะลุกขึ้นและออกไป ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นไม่ไกลจากที่นี่ มันเป็นแสงจันทร์ที่สวยงามจริงๆเราไม่ได้สัมผัสประสบการณ์ผ่อนคลายแบบนี้มานานแล้ว นั่นผู้ชายคนนั้นเหรอ หัวใจของโรเจอร์บีบรัดเขาต้องการเพียงแค่พูดออกมาแต่ทันใดนั้นเขาก็เข้าใจความหมายในคำพูดของอีกฝ่าย เรายังมีคนอื่นอยู่ที่นี่ ใบหน้าของโรเจอร์เปลี่ยนไปอย่างมาก ในตอนนี้เขาไม่สามารถใส่ใจกับบาดแผลที่หน้าผากของเขาที่ยังไม่หายดีได้อีกต่อไป และสูดหายใจเข้าลึกๆและดำดิ่งลงไปในน้ำอย่างระมัดระวัง จากนั้นภายใต้แสงจันทร์เขาซ่อนตัวอยู่รอบก้อนหินด้านหลังเขาอย่างระมัดระวัง เนื่องจากพื้นที่มีจำกัดด้านหลังของเขาจึงมีมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ภายใต้แสงแบบนี้ตราบใดที่เขาโผล่ออกมาอีกฝ่ายก็จะมองเห็นเขา ในเวลานี้ชายร่างสูงปรากฏตัวต่อสายตาของโรเจอร์แล้ว เขาอยู่คนเดียว แต่เมื่อโรเจอร์เกิดความสงสัยน้ำก็กระเซ็นและร่างสีฟ้าอ่อนที่มีเท้าเป็นพังผืดก็ทะลุน้ำไปและกระโดดขึ้นไปบนหลังของชายคนนั้น ภายใต้แสงจันทร์โรเจอร์มองเห็นหัวของอีกฝ่ายได้อย่างชัดเจนเหมือนปลา